เจ้าพระยา ถ้าปีหน้าตำแหน่งมาอีกจะเป็นทะเลให้ดู นี่คือไอ้ทาสเดือนใช้ฉัน แกดีเจ้าพระยาแกอะไรนะชื่ออะไร
ลำตะคองครับ
ศักดินาเองไม่น่าใช้ลำตะคองหรอก เอาต่ำกว่านี้อีก
คลองแสนแสบขอรับ
ไม่เหมาะนะ ชื่อต้องเกี่ยวกับน้ำใช่ไหม
ขอรับ
ไอ้น้ำขัง เออ
ขอรับ
เฮ้ย วันนี้เว้ย ฉันจะเอาอีนางเย็นมาทำเป็นเมีย ยังไงฉันจะต้องจับมันทำเมียให้ได้
ขอรับ
อืมไอ้ขวดที่แล้วไม่เอาเลยนะไม่กินเลยนะ
ทำไมอะขอรับ
โอ้โหกินไป ทั้งคืนเลยเนี่ย
ปึ๋งเลยฮะ
นิ้วแข็งนั่งคอโต้งเออ น้ำลายไหล
สงสัยจะผิดสูตรขอรับ
เออ
ขอรับ
อืม แหมไอ้นี่ทำเหมือนจริงไงเนี่ยฮะ
ขอนั่งด้วยคนดิ
และก็อย่าให้ไอ้ทากคนไหนไม่เห็นนะว่าแกมานั่งเสมอฉันน่ะ
มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน
อืม ไป ไปหานางเย็นกันเว้ย
เอาแน่แล้วครับขอรับ
แน่นอนนะ
ขอรับ
อืม
ไม่มีใครอยู่ขอรับ
นี่นางเย็นไปไหนของมันเนี่ย สงสัยยังทำงานบ้านอยู่มั้ง ไอ้น้ำขัง เงาไปไหนอ่ะ
ก็ไม่มีใครอยู่
โอ้ยบ้า นี่มันบ้านฉัน นางเย็นไม่อยู่ด้วย แกเคยลองลองของแปลกไหม
ไม่ไม่เคย
ฉันฉันก็ก็ไม่กล้าแกว่า ฉันฉันกลัวติดอะ
กลัวติดใจเหรอ
ติดเชื้อเลย แม่ นึกไปถึงว่านางเย็นมันจะมีอารมณ์สุนทรีด้วยนะฮะ ไม่เคยเห็นนางเย็นมาเล่นซอเลยฮะแกร้องแล้วกัน
ขอรับ
เพลงนี้ขึ้นมาฉันคิดว่าแกคงร้องได้
ขอรับ ตา
โทษโทษโทษ โทษ ต่อต่อเลย
วัน
ยังยังยัง จริงก่อน
วันเพ็ญ เดือนสิบสอง น้ำก็นอง เต็มตาลิ่ง
พวกเราทั้งหลายชาย หญิงสนุก มันไม่ใช่เลย มันไม่น่าใช่ตั้งแต่น้ำเต็มตะลิ่งเลยเหรอ เดือนเพ็ญ
คนละเพลงหรอครับ
โอ้ยก็คนละเพ็ญแต่ขึ้นแล้ว เดือนเพ็ญไม่ใช่วันเพ็ญ เออ เอ๊ะ คุณป่านี้ทำไมนางเย็นยังไม่มาอีกเหรอ
สงสัยทำกับข้าวอยู่ในครัวขอรับ
มันยังไม่เย็นนะเพลานี้มันต้องเสร็จงานแล้วนะ มันมันจะมาหรือใครจะมาลื้อบ้านบ้างเฮ้ย
มาแล้วขอรับ
นั่งก่อนคุณหลวง
ฉันอยากให้
อย่าเลยนะคะคุณหลวงมันไม่ดีอ่ะใครไม่เห็นเข้าอ่ะมันจะเป็นขี้ปากคนเขา
ให้ไอ้อีต้นใดพูดจะตัดหัวมันทิ้งซะ นี่ถ้าเองไปพูดนะ ให้กับเมียฉันรู้แล้วก็เองอีกคนจะหัวขาดรู้ไหม
ไม่พูดขอรับ
กลัวหัวขาดใช่ไหม
ผมเพิ่งซื้อหมวกมาขอรับ
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวใส่หมวกไม่ได้ขอรับ
ให้อังคารนี้เขาเต็มๆเลย
นั่นเขายิ้มหรือสั่งเสียน่ะ
เขายิ้ม
ไอ้น้ำขัง
ขอรับ
หยิบตัวเองไปไว้หลังบ้านไป ฉันอยากอยู่กับนางเย็นสองคน
ไปแล้วขอรับ